สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเรานะคะในรายการ DroidSans Weekly
DroidSans Weekly
โอ้โห สุดยอด
ยังไม่เจ๊งอีกเหรอ
แค่ไม่ได้อัพครึ่งเดือนเองอะไรยังไง
โอ้โห
ก็ต้องเข้าใจว่าน้ำมันท่วม
คือ จริงๆไม่ใช่อย่างนั้นคือ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่อยว่างไงคิวเยอะคิวเยอะ
โหคิวกับใครอะคะ
ขัด
อ๋อ
ตะคงตะไคร่ออกจากบ้านถูบ้านอะไรอย่างงี้
จริงๆพวกเราก็ไปทำสาธารณประโยชน์มาบ้างอะไรบ้างเงี้ย
ใช่ครับ
นะคะ ถ้าเกิดว่าใครบ้านน้ำยังท่วมอยู่นะ ก็มาอยู่บ้านพี่พัดได้ พี่พัดเลี้ยงฟรีข้าวฟรีที่อยู่ฟรีฟรีทุกอย่างเลย ช่วงแรกของเรากันดีกว่า
ข่าวแรก
<laughs> ข่าวแรกของเรานะคะกับช่วงดอยซา
ดอยทราบ
ข่าวแรกของเราวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยรักทุกคนเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้น
ใช่ครับเราไม่แบ่งค่ายอยู่แล้ว
ไม่แบ่งค่ายไม่แบ่งสีไม่แบ่งอะไรทั้งนั้น อย่างข่าวแรกของเรานะคะ จะมาอัปเดตกันก่อนเลยเกี่ยวกับค่าย
Acer
Acer เขามีอะไรคะพี่
ล่าสุดนี่ Acer Tablet A200 ปรากฏเป็นคลิปออกมา
A200 คลิปหลุดอีกแล้วอ่ะ
ใช่แล้วประมาณว่าแท็บเล็ต10 นิ้วพอ USB นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแหละครับแค่คลิปอะไม่ได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมเลยแล้วส่วนในบ้านเรานะครับ
ค่ะ
ล่าสุดที่วางขายไปคือ Acer ไอตัวยาวๆอะสมา
มันเก่งว่ามันยาวเกินกว่าที่เราควรจะใช้งานในการโทรปะ
ร์ทโฟนอะ เป็นรุ่นที่หลายคนสนใจนะ
มันแบบ จริงเหรอ
ถามมาในเว็บเยอะแยะเหมือนกันตอนที่มันวางขายใหม่ๆอ่ะ
มีใครซื้อยกมือขึ้นค่ะ
ผมนะยังไม่เคยเห็นคนถือเลยอ่ะ
ใครก็จะมาถือโทรให้พี่ดูโทรทิ้งที่แบบผมเสียทรงแล้วอะสูงขนาดนั้นอะ
ยาวมากอ่ะนอกจากไม่เห็นคนถือแล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่เห็นคนขายต่อด้วยเพราะว่าตามเว็บขายมือสองก็ไม่มี
ของเขาดีจริงซื้อมาไม่มีใครปล่อยเลย
รุ่นไม่มีคนซื้อกันแน่
<laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อัปเดตค่ายถัดไป
Asus Prime
Transformer Prime ครับจะเริ่มวางจำหน่ายในยุโรปต้นปีหน้านะครับเพราะว่าความแรงคือ
ค่ะ
CPU 3 ครับ Quad Core นะครับ
แรงสุด ถูกต้อง
ปัญหาส่วนมากที่คนชอบถามกับไอตัว ASUS คือชอบนะชอบดีไซน์ชอบความแปลกใหม่นะ
แต่
ตัวสไลด์ ASUS ไอตัว
อ๋อ
Transformer Slide Transformer ตัวแรกก็เก๋ดีนะ
ค่ะ แต่
3G อ่ะ
ไม่มาเหรอคะ
ทุกรุ่นออกมามีแต่ Wi-Fi ครับไม่มี
ใช่
3G เลยหลายคนก็จะซื้อก็ยังลังเลอยู่ว่าทาง ASUS จะเอาตัว 3G เข้ามาหรือเปล่าสักโมเดลหนึ่งนะอยากจะเห็นบ้างนะครับ
นะคะพี่พัฒน์จะเป็นลูกค้าที่ดีจะซื้อเก็บทุกโมเดลเลยค่ะ
ครับผมไม่ได้พูดนะครับ
ต่อมาดีกว่าอีกหนึ่งค่ายค่ะกับ Dell
A ไปแล้ว B C
ก็ต้องดีดิดี
D
Dell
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 ไม่มีแล้วเขาเลิกทำ Android ไปแล้วตอนนี้เห็นว่า Dell Stick เขาลดราคากระหน่ำ summer sale อยู่หมื่นต้นๆ 11,000 มี Dell Venue ด้วย
โอ้โห
Dell Venue หนักๆใหญ่ๆ
ใช่ แล้วก็ไม่เห็นยังไม่เห็นใครใช้เท่าไหร่นะคะ
แพงๆ คล้ายๆกับไอตัว Acer ตะกี้นี้เลย ถัดไปครับ
นะ
HTC
HTC
Quietly Brilliant แจ่มอยู่เงียบ
ก็เงียบจริงอะไรจริงเนี่ยแหละ
ๆล่าสุดก็วางขายตัว HTC RAM ไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
บ้านเราขายเป็นสี Clear Water คือสีฟ้าๆนั่นแหละครับแล้วก็อีกตัวนึง Sensation XL หลายคนสงสัยว่า
ค่ะ
ทำไมราคามัน 20,000
คือราคาเนี่ยหัวชนฝามากพี่กะจะขายหรือกะจะค้างสต็อกคะ
คือหลังจากที่เขาไปทุ่มทุนซื้อหุ้นบิ 51% ก็เหมือนซื้อแล้วอ่ะ
อุ้ย ก็ซื้อแล้วแหละถูกค่ะ
นั่นแหละนะครับ ก็เอามาใส่ XE แล้วก็ตัวนี้เป็น XL ตัวที่2นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ราคาเปิดตัวในบ้านเรา 20,500 บาท
คือถ้าคนที่ชอบฟังเพลงอาจจะรู้สึกเปรมเบาๆไงแต่ว่าถ้า 20,000 ขนาดนั้นก็
ก็ อาจจะเป็นค่าหูฟังแพง
หาแรง
หรือไม่ก็เอาเงินไอ้ที่แบบเอ้ยสงสัยจะซื้อหุ้นบีดแพงไปมาเก็บกับ
อ๋อ
ไอ้งานเปิดตัวไอ้ตัว XL นะครับผมทาง HTC เขาบอกว่าเราเห็นว่าหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ อืม
ใช้ iTunes
อืม
ใช้ iTunes ในการซื้อเพลงใช่ไหมครับแล้วเก็บมี playlist เก็บไว้บน iTunes
อันนี้ว่าเขาไม่ได้เพราะมันจะมีศิลปินอินดี้อย่างพวกคินนาเกรนิสเดวิดชอยอะไรเงี้ย
ถ้าคุณมี Android แล้วคุณใช้ iTunes คุณใช้ HTC Rhyme กับ XL ครับ
ครับ
มีฟังก์ชันที่ใช้กับ HTC Sync สามารถ Sync Playlist ของคุณจาก iTunes มาได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะ 20,000 บาทมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ 10,000
ค่ายถัดไปครับ
LG
LG นะครับล่าสุดทาง Facebook Fanpage ด้วยของฝั่งเมืองนอกเพราะว่าคนไปถล่มกันใหญ่หรือว่าอัปเดตไม่มีสักทีเมื่อไหร่จะอัปเดต
ค่ะ เมื่อไหร่จะอามา
Ice Cream Sandwich จะมาไหมล่าสุดก็เลยบอกว่า
ถูก
Ice Cream Sandwich อัปเดตให้แน่นอนกับ Optimus Black 2X
เย้ 2X 3D
3D ช่วงปลายปีนี้แล้วก็ต้นปีหน้าประมาณนี้แหละคาบเกี่ยวกันอยู่นะครับ
ก็ได้ข่าวว่าบอกว่าจะอัปเดตตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วไม่ใช่หรอคะ
อันนั้น Gingerbread เมืองนอกอัพแล้วเมืองไทยยังไม่อัพ
โมโตโรล่าของเรานะคะก็มี Defy Plus ค่ะหลายคนอาจจะบอกเอ้ยมันต่างกับ Defy ยังไงอะคะพี่คะ
อัปเดต CPU เป็น 1 GHz อัพแบตอีก 200 มิลลิแอมป์เป็น 1,700
ถูกต้องนอกนั้นเหมือนเดิมราคา
12,900 บาท
แพงตรงไหนอะ
โอเคแพงเพราะเขาไปทำสีใหม่ครับ ตัว Defy Plus ก็ทำสีมาใหม่นะครับ เป็นสี Metallic Grey แพงขึ้น 3,000
แล้วงี้หนูเอา Defy ตัวเก่าไปทำสีใหม่ได้ไหมอะ
แพงทำสีแพงบอกนะทำสีแพง
อีกรุ่นหนึ่งดีกว่า
ส่วนของ Razer นะครับ หลายคนอาจจะ เฮ้ยโหหน้าตามันโฉบเฉี่ยวไฉไล
หลายคนชอบอยากได้งี้ดูหน้าตาแล้วถูกใจงี้
ใจเย็นๆครับ มีการติดต่อเอาเข้ามาแล้ว ปลายปีนี้แน่นอน ก็แพงเหมือนกัน
อีกหนึ่งค่ายกันดีกว่าค่ะมาถึงค่ายตัว S ของเราบ้าง
SS ครับ Samsung แอบออก Galaxy Note ออกมาตัดหน้า iPhone 4S
เขาเรียกแอบเหรอ เขาก็โจ่งแจ้งกันอยู่นะเขาก็ซื้อกันไปแล้วอะไรแล้วนะอย่างงี้
แอบ Note แล้วก็ 8.9 นะครับ ออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วแต่หลายๆคนในเว็บก็ยังถามหา
ใช่แล้วค่ะ
Nexus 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 Nexus
มาไหม
ก็รอกันนิดนึงนะครับเก็บเปิด
นอกจากนี้นะคะยังมีฝั่งแท็บเล็ตที่ขนมานอกจาก 8.9 กำลังจะเข้าอีก 2 ตัว วันนั้นน่ะที่ไป Galaxy Note อะมีคนบอกว่าคุณเก่งผมจะรอตัว 7 ดีไหมอะตัว 7 ตัวใหม่อะแต่ก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่
7 Plus กับ 7.7 นี่ก็ยังไม่มีแผนออกมาว่าจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่ แต่คงคิดว่าเร็วๆนี้แหละครับ
ใช่แล้ว
เพราะว่าเมืองนอกก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ
เปิดตัวแล้วมีสาวสวยยืนถืออยู่เก๊ มาต่อกันที่อีกหนึ่งค่ายค่ะกับค่าย Sony Ericsson
ก่อนหน้านี้นะครับทาง Sony Ericsson ก็มีมือถือออกมาแค่แบบไม่กี่รุ่นนะ 4-5 รุ่นนะครับที่เป็น Android แต่ว่าไอเดือนที่แล้วเขาไปกินอะไรมา โยนลงตลาดพรึบปล่อยมาหลายๆรุ่นเลยนะครับ
เขา ถู กแล้วก็จำไม่ได
ฟาด้มา7-8รุ่น Mini Mini Pro Ray Neo V Active
Play Active Play อุ้ย
Play Live with Walkman Arc S
พี่นิ้วไม่พอเอานิ้วยี่เพิ่มไหมคะ เลือกไม่ถูกอ่ะ
ไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนเลยครับแล้ว
ก็เลยไม่ได้ซื้อเลย
ราคามันต่างกันแบบ 1,000 500 1,000
นิดนึง ใช่นะคะก็บีบคั้นหัวใจมากหลายๆคนก็เลยดูไปดูมาซื้ออย่างอื่นดีกว่าล้อเล่นแต่ล่าสุดนะคะเขาบอกว่าจะอัปเดต Ice Cream Sandwich ให้กับทุกรุ่นที่เป็น Xperia
ใช่ที่วางจำหน่ายในปี 2011 ด้วย
ก็เยอะอะ
คือปีนี้แหละ
เยอะมากนะหลายรุ่นมาก
นะครับ เห็นบอกว่าไอเทมแซนด์วิชที่มาบน Sony Ericsson เนี่ยอาจจะเป็น Plain Vanilla ก็คือ
ครับ ไอติมชนิดหนึ่งที่เวลาไปร้านไอติมใช่ไหมก็สั่งไอติมวานิลาค่ะจริงๆแล้วเนี่ย plain vanilla มันก็คืออะไรที่แบบเรียบๆมาเรียบๆไม่ได้เพิ่มเติมเสริมแต่ง
แบนๆ เอาแบบเรียบๆนะครับอย่างเช่นถ้าคนพูดถึง Android Nexus 1 อย่างเงี้ยก็จะเป็น UI ของ Google Android เพียวๆเลย Nexus S ก็จะเป็น Google Android เพียวๆนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ Galaxy Nexus ก็เป็น Google Android เพียวๆเหมือนกัน
ถูก
ไม่มี Sense UI ไม่มี TouchWiz ไม่มี
ถูก
Timescape นะครับ
ถูก
Plain Vanilla คือ UI บนตัว Sony Ericsson Android ของคุณจะไม่เหมือนกับ Galaxy Nexus นั่นเอง ตัวนี้คือ
ก็เราก็จะอัปเดตเร็วๆ
อาจจะมองว่าอัปเดตได้เร็วขึ้นเพราะไม่ต้องมานั่งทำ UI มาครอบมาทำ
ใช่แล้ว
test มันเข้ากันได้ไม่ได้ error bug ตรงนี้ตรงนั้นนะครับ
กว่าจะทำกว่าจะนั้นกว่าจะนี่กว่าจะโน่น
แต่บางคนที่แบบว่าแอบชอบ Timescape UI อะไรเงี้ยลื่นๆปื๊ดๆเด้งๆดึงดังอะไรเงี้ยนะ
โอ้อยากได้แบบเดิมได้ไหมอะ ถูกนะคะก็
นั่นแหละครับอาจจะแบบผิดหวังกันเล็กน้อยแต่ต้องรอดูว่าออกมาสุดท้ายจะเป็นยังไง
แนะนำถ้าอยากได้แบบเดิมใช่ป่ะไม่ต้องอัพ
แล้วก็สอดคล้องกับอีกข่าวหนึ่งด้วยนะครับ
ว่า
เพราะว่าทาง Sony Ericsson ก็บอกว่าเราจะเลิกให้บริการ Sony Sync แล้วคนก็ไม่ค่อย sync กันอ่ะก็ไป sync ของ Google เลยทีเดียวจบเป็น Android ล้วนๆไปเลยแล้วก็ไป sync กับ Google ให้จบสิ้นเรื่องสิ้นราวไปเลยจบกันแล้วครับช่วง Droid Zap เย่
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าช่วงต่อมาถือว่าเป็นช่วงพิเศษเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะหมด1ปีแล้วนะคะขึ้นต้นปีใหม่
ใช่ครับ เย้ Happy Birthday to
ไม่ใช่ Happy New Year สิจะหมด1 ปี
Merry Christmas and Happy New Year
ถูกต้องนะคะขอให้กวางเรนเดียร์มาหาที่บ้าน
วิ่ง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 
วันนี้ซานตาคลอสใจดีเนี่ยจะมาแจกของ
โฮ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 
โรงพยาบาลอยู่ตรงนู้นค่ะพี่ไอนักไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
เป็นกวางสิ เชื่อคนง่ายนะครับใกล้ปีใหม่แล้วเราก็เลยว่าเอ๊ะ สมาชิกก็เยอะแยะนะครับ
เข้ามาช่วยกันโพสช่วยกันตอบช่วยกันเขียนนั่นนี่นู่นรีวิวต่างๆใช่ไหม
ใช่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ปลื้มใจดีใจที่ว่าเพื่อนสมาชิกมาช่วยกัน
ค่ะ
สนับสนุนเว็บไซต์ของเรานะครับเราก็เลยคิดว่าจะยอม
เรียกว่ายอมตัดแขนตัดขาตัวเองทิ้งเลยดีกว่านะคะ
ตัดแขนตัดขาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเราจะมีการ แจกของรางวัลเย้
เว็บ DroidSans ก็ต้องแจกอะไรที่เป็น Android
ใช่ครับบ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ในทางระบายน้ำของกรุงเทพนะครับ
บ้านพร้อมหนี้สินตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับ
ไม่ใช่แล้ว
Android ตรงไหนอะพี่
เราจะมีซอง Android
แล้วเครื่องอะ
มีพวงกุญแจ DroidSans นี่ ที่ขายไม่ค่อยออกที่งาน meeting มันก็ไม่เชิงแจกนะคือประมาณว่ามันก็มีการ อาจต้องมีเอาแต้มมาแลกนิดนึงนะครับเพื่อนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยบนเว็บ DroidSans เนี่ยมันมีแต้ม
มีการล่าแต้ม
ใช่ เป็นผู้หญิงล่าแต้มเหรอเนี่ย คือทุกครั้งที่มีการโพสต์ตอบคำถามมีการตั้งกระทู้มีการไปเขียนบล็อกเขียนข่าวมันจะมีคะแนนให้ นี่ดูแบบนี้ครับเห็นไหมปุ๊บปุ๊บนี่คะแนนคะแนนอย่างนี้ ให้เอาแต้มมาแลกก็ได้ อาจจะบางส่วนแจกบางส่วนเอาแต้มมาแลก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวติดตามวิธีกันได้นะคะบนหน้าเว็บไซต์ของเราแต่อย่างที่บอกเราแจกซองมือถือเราจะไม่แจกมือถือได้ไหมคะ
ใช่ครับ จะแจกมือถือเลยเหรอ
เอ้าไม่งั้นเอาซองให้เขาไปใส่อะไรอะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
พี่ใจเขาเอาซองไปทำไม
โอเคก็ได้เราจะทำการแจกมือถือหนึ่งเครื่อง
แล้วแจกยี่ห้อไหน
ถ้าจะเลือกยี่ห้อเลยก็คงจะลำบาก เพราะว่าถ้าไปแจกยี่ห้อนี้ยี่ห้ออื่นจะไม่พอใจหรือเปล่าแต่จริงๆเราก็ไม่แคร์นะ
เราเคยแคร์ด้วยเหรอ
ไม่เคยอะ
แต่เราก็ไม่รู้จะเลือกยี่ห้ออะไรไง
ถูกครับเราก็เลยจะ random เย้เราใช้เจ้านี่
เราจะ
ถือ ยื่นไปใกล้ๆนิดนึง
พี่คะหนูไม่ใช่ อ่ะงั้นเดี๋ยวทำการ random เลยดีกว่า
แตงแตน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 
และนี่ก็คือรุ่นที่ออก
ตึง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  LG
แจกรุ่นอะไรดีอะ
ไม่รู้เหมือนกัน LG อะ
ตามนั้นค่ะสรุปคือ LG สุดยอดนะคะเราก็รู้ผลกันไปแล้วนะคะสำหรับยี่ห้อที่เราจะแจกส่วนรุ่นอะไรนั้นต้องรอลุ้นกันอีกทีนึง
กฎกติกามารยาทนะครับก็รอติดตามที่หน้าเว็บ
เดี๋ยวเราประกาศกันหน้าเว็บแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ Twitter Facebook Fanpage หน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับเราติดตามมันได้ครับ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะคะดอยเจเก่งครับผม
ออโตพัทครับ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas
and a Happy New Year.
พี่พัด
ว่าไง
16 นี้
มีอะไรเหรอ
จะมา
อะไร CS
iPhone ไง
iPhone 4S เหรอ เฮ้ยไปจองดีกว่า
แต่ว่าล่าสุดเขาบอกว่านะคะจะอัปเดต Ice Cream Sandwich ให้กับทุกรุ่นที่เป็น Active
พี่เรียมาแท็ก
ขอโทษเบอร์